โครงการถนนพาราซอยซีเมนต์เส้นนี้นะครับ ได้รับงบประมาณจากการยางแห่งประเทศไทย ท่านผอ.เดชาจันทร ให้เกียรติมาดูแลการก่อสร้างด้วยตนเอง ก็ต้องขอบคุณท่านมากกับทั้งท่านผู้ช่วยนะครับ
ถนนเส้นนี้นะครับก็ทางการยางแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ ให้การอุดหนุนนะครับใน มาตรา 19 วงเล็บ 3 นะครับเป็นวงเงิน 800,000 บาทนะครับ เป็นโครงการใช้ยางพาราในภาครัฐนะครับ เพื่อดูดซับยางในพื้นที่นะครับ มาใช้ ในโครงการ ยางในภาครัฐ และก็เป็นถนนความยาว 700 เมตรนะครับ กว้าง 5 เมตรนะครับ ก็ในวงเงินที่รับการสนับสนุนก็ 800,000 บาทนะครับ เพื่อไปสู่สหกรณ์ยางพารา ยโสธรเราครับ
ตามที่ทุกท่านได้เห็นครับว่าในการดำเนินการก่อสร้างถนนพาราดินซีเมนต์เส้นนี้เป็นการเสริมศักยภาพ ลดปัญหาในเรื่องของอุปสรรคในเส้นทางการจราจรให้กับพี่น้องในชุมชนตำบลส้มผ่อและตำบลใกล้เคียงโดยท่านประธานเสียศักดิ์สุขสวัสดิ์ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนภารกิจตรงนี้เห็นเครื่องจักรกลที่อยู่ข้างหลังแล้วผมคิดว่าการดำเนินโครงการนี้น่าจะสามารถต่อยอดได้และสามารถที่จะรวบรวมน้ำยางในพื้นที่มาเพื่อดำเนินในโครงการนี้และเป็นการเสริมศักยภาพให้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปต่อยอดและให้เกิดประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ครับ
ครับวิธีการเขาเห็นได้ไหนแนวครับ
ตอนแรกก็เฮาก็ เติมยางพาราใส่รถคันที่
ครับผม
รถเป็นถังใหญ่ๆนะถังเหลื่อมๆนะ
ครับ สำหรับอันเก็บยางพาราอย่างเดียวเลย
แม่นสำหรับใส่ยางพาราอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยป่านนี้ก็
อ่า
เวลาเริ่มเฮ็ดเฮาก็ เคลียร์ลิงก่อนเนาะ
ครับ
เคลียร์ลิงถนนเฮามันสะอาดๆก่อน
ครับ
แล้วก็โรยปูน เฮาปูนเฮาสิอยู่ประมาณ16กิโลต่อตาราง
อ๋อ16กิโลต่อตารางครับ
กัดลึก 15กัดลึกลงไปใน15เซน
15เซน
แม่น
น้ำยางให้ใส่ตอนไหนครับ
น้ำยางนี่หลังจากเขาโรยปูนปุ๊บเขาเอาน้ำยางทับเลยทับปูนเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เวลาทับปูนแล้วเวลาโรยน้ำยางไปแล้วแม่นบ่ปูนไปแล้วน้ำยางไปแล้วแล้วก็เอารถลี่
ครับ ครับ
น้ำก้นเลยน้ำหลัง
อื
แล้วก็เอา
ม
20ตัน
ครับ
บดน้ำหลังอีก จัก6รอบแล้วก็เอา10ตันน้ำก้นอีก
อ๋ออันนี้คือมาตรฐานดีกว่าแบบเฮ็ดปกติบ่ครับ
มาตรฐาน แม่นครับมาตรฐานเป็นแบบมาตรฐานแบบทางหลวงเลยแบบนี้
อ๋อโอเคครับ
ป่านนี้หลังจากเขาบดอัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาเชฟหน้าเอารถ เกียร์เขานี่ตัดเกียร์
ครับ
เชฟหน้าอีกเทื่อนึง
ครับ
มันก็จะมีล้อยางน้ำก้นอีกเทื่อนึง
ครับ
กับไอ้ซ่าไก่อีกเทื่อนึงกับ10ตัน10 ตัน8ตันน้ำก้นอีกเทื่อนึงนะครับ
อ๋อ ครับ
มันก็จะเป็นการเลี้ยว มันก็ เวลาแล้วมันก็ออกมาลักษณะมองคนยืนนะ
ครับ โอ้เรียบว่าแม่นนั่นเทศปูนคอนกรีต
แม่ นบาดนี้เวลามันแห้งๆแล้วมันจะออกนวลๆออกสีนวลๆออกสีขาวๆเด้คือซาปูนมันขึ้นน่ะนะ
อ๋อ ครับ
ซาปูนมันสิขึ้นมา จะออกสีขาวกันหน่อยแน่
มันดีย้อนหยังครับนี่คำว่าเอายางพารามาใส่
ดี มันก็สิดีย้อนปูนย้อนยางพาราเนี่ยนะครับมันก็มีความเหนียวความหยังของมันนะ
ครับ
ยางพาราก็สิมีความเหนียวนำ ปูนเฮ็ดให้แข็ง
ครับ
แล้วก็เอาวัสดุม้วนมันนี่มาผสมกัน อัดลงไปบดอัดลงไป
อืม ครับแต่ว่าสูตรผสมอย่างนี้ตามหลักวิชาการเป๊ะๆเลย
ตามหลักวิชาการมัดครับเป๊ะๆมัด
อ๋อของกรมทางหลวงเลยบ่ครับ
แม่นครับแม่น
อ๋อ
ของกรมทางหลวงเลย
โอเคครับ
เฮ็ดแบบ เฮ็ดทางหลวงเลย
ครับ
โครงการเราได้ทำแล้วเสร็จนะครับ ได้รับการ ดูแลจากวิศวกรผู้ควบคุมงานครับในส่วนของสหกรณ์ยางพารายโสธรจำกัดนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยนะครับการยางจังหวัดยโสธรที่ให้เกียรติมาดูแลถนนเส้นนี้ และเป็นผู้ที่ได้ผลักดันในงบประมาณมาช่วยเหลือพวกเรา ผมคิดว่าจะเป็นความยั่งยืนเป็นการเพิ่ม รายได้ให้กับเกษตรกรในการขนส่งสินค้าเข้ามาสู่สหกรณ์ซึ่งอยู่ถัดจากนี้ไปอีกประมาณ300กว่าเมตรขอขอบคุณท่านณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ